สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Laoshi Zhidao นะคะ EP แรกวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันก็คือเรื่องพินอินค่ะ ว่าแต่พินอินมันคืออะไรกันนะ พินอินก็คือตัวช่วยในการอ่านอักษรจีนค่ะ ทุกตัวอักษรจีนนะคะ จะมีพินอินประกอบอยู่ด้วยค่ะทำให้ชาวต่างชาติอย่างเราๆนะคะ สามารถอ่านออกเสียง แล้วก็สะกดคำอ่านภาษาจีนได้อย่างถูกต้องค่ะ พินอินประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือพยัญชนะ สระ และก็วรรณยุกต์ค่ะ เหมือนภาษาไทยเลยนะคะ แต่ว่าการออกเสียงไม่เหมือนกันแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องพยัญชนะกันก่อนเลยนะคะพยัญชนะของภาษาจีนนะคะมีทั้งหมด 23 ตัวค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นเซตๆในการเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ออกเสียง แล้วก็จำได้ง่ายขึ้นค่ะ มีทั้งหมด 7 เซตด้วยกันนะคะ เซตแรกค่ะ เราจะออกเสียงด้วยสระอัว ตัวแรกนะคะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว ง่ายไหมคะ ต่อมาเซตที่ 2 ค่ะ เราจะออกเสียงด้วยสระเอือ เตือ เตือ เทือ เทือ เนือ เนือ เลือ เลือ ต่อมาเซตที่ 3 ค่ะ ก็ออกเสียงสระเออเหมือนกันค่ะอ้าวแต่ว่าทำไมต้องแยกกันล่ะ เพราะว่านะคะ ต้นกำเนิดเสียงมันแตกต่างกันค่ะ เมื่อกี้นะคะ เตือ เทือ เนือ เลือนะคะ ต้นกำเนิดเสียงเราจะอยู่ในปากค่ะ ในช่องปาก นั่นหมายความว่าพอเวลานักเรียนกระดกลิ้นค่ะ กระดกลิ้นนะคะ มันก็จะออกเสียงเหล่านี้ออกมาได้ แต่เซตต่อมาเซตที่ 3 นะคะ ต้นกำเนิดเสียงของเขาอยู่ในลำคอค่ะ พอเวลาออกเสียงนะคะลำคอเนี่ยมันก็จะสั่นค่ะ ก็คือต้นกำเนิดเสียงเขาอยู่ในนี้นั่นเองนะคะ มาฟังการออกเสียงกันค่ะ เกลือ เกลือ เครือ เครือ เฮือ เฮือ ต่อมานะคะเซตที่ 4 ค่ะ เราจะผสมด้วยสระอีค่ะ ยิ้มยิ้มด้วยนะ ตัวแรกค่ะออกเสียงว่า จี จี ชี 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 ทั้งเซตนี้นะคะเราจะออกเสียงให้ลมพุ่งออกมาตรงกลางปากค่ะ ให้ลมพุ่งออกมาตรงๆใช่ค่ะและตัวสุดท้ายนะคะตัว x ถ้าเกิดนักเรียนยังออกเสียงไม่ได้นะคะเราจะแนะนำว่าให้นักเรียนกัดฟันนิดนึงนะคะก็จะออกเสียงเป็นชี ชีค่ะ ต่อมาเซตที่5นะคะเราผสมด้วยสระอือค่ะแต่ว่าให้ออกเป็นเสียงสั้นๆนะคะเหมือนเดิมคือลมพุ่งออกมาตรง กลางค่ะ ตัวแรกออกเสียงว่า จื้อ จื้อ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ ง่ายมากเลยเซตนี้นะคะต่อมานะคะเซตที่6ค่ะเป็นเสียงสระอือเหมือนกันนะคะแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความแตกต่างกันนะคะเซตนี้นะคะมันจะผสมด้วยตัว ZH มีตัว H ขึ้นมาด้วยนะคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอาปลายลิ้นของเราขึ้นไปแตะตรงเพดานส่วนต่างๆค่ะตัวแรก ZH นะคะไปแตะเพดานส่วนหลังสุดค่ะให้นักเรียนแค่แตะนิดเดียวนะคะแล้วก็ออกเสียงให้ลมพุ่งออกมาตรงกลางเหมือนเดิมค่ะออกเสียงว่า จื้อ จื้อ ตัวที่2นะคะ ch ค่ะเราจะเอาปลายลิ้นของเราขึ้นไปแตะเพดานปากนะส่วนกลางนะคะออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ ตัวที่3ค่ะให้เอาปลายลิ้นของเราแตะเพดานส่วนหน้าสุดหรือว่าหลังไรฟันนั่นเองนะคะออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ ตัวสุดท้ายค่ะง่ายสุดก็คือพับลิ้นขึ้นไปแล้วออกเสียงรือ รือ เซตสุดท้ายค่ะเป็นพยัญชนะกึ่งสระค่ะนั่นหมายความว่ามันจะมีเสียงนะคะเหมือนกับสระด้วยแล้วตัวมันก็เป็นพยัญชนะด้วยแต่ว่ารูปแตกต่างกันนะคะมีอยู่2ตัวแค่นั้นเองตัวแรกออกเสียงว่า e e u u ทั้งหมด 23 ตัวนะคะพยัญชนะออกเสียงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนถ้าเกิดยังออกเสียงไม่ได้นะคะกลับไปทบทวนแล้วก็ดูวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะรับรองไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเจียโย